เอาล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม SD Gundam G Generation Eternal นะครับผม ในส่วนของวันนี้เนี่ยผมจะพามาผ่านแนะนำวิธีผ่านด่าน Eternal Expert โดยใช้ UR แค่ 2 ตัวนะฮะ โดยทีมแรกนะครับ เอ้ย UR 3 ตัวดิ แต่ว่าจริงๆ ตรงเนี้ย จริงๆ ตำแหน่งของ Amuro เนี่ย ไม่ต้องเป็น UR ก็ได้นะฮะ เป็นตัวที่แท้งที่สามารถรับ damage ได้ 2 ครั้งนะครับผม ในตำแหน่งของกันดั้มนะ ในส่วนของ Dio กับ ซากุเนี่ย เราใช้ตัวอะไรก็ได้นะครับ ที่รับ damage คือมาเพื่อตายนั่นแหละ แต่ให้เป็นบอลก็ได้ ถ้าปั่นๆก็ใช้เป็นบอลก็ได้ <laughs> มันไม่ต้องไปเสียเวลาฟาร์มเสียเวลาปั้นเยอะ ใช้เป็นบอลก็ได้ แล้วก็เลสกันดั้มนะครับ ในตำแหน่ง support นะในสล็อตที่ 3 นักบินนะครับ แนะนำให้เป็นนักบิน UR ที่สามารถยิงได้ 2 ครั้งนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็น SSR หรือ SR ก็ได้นะครับ แต่ว่าควรจะเลเวลเยอะหน่อย เพื่อที่เขาจะได้ยิง ไม่พลาดนะครับ ยิงไม่ว่าวนั่นแหละไม่วืด ส่วนตัว damage หลักของเราจะเป็น ECA นะครับ EX Skill Level 3 นะครับผม Skill EX Level 3 คนขับเป็นคนขับของ Crossbone นะครับ ส่วนยานนะครับ เป็นยานของ UC Series นะครับผม ก็สำหรับ squad 1ก็จะมีเท่านี้นะครับ ถ้าใครไม่มี ECA ก็ใช้ Crossbone แทนนะครับ Crossbone ก็ได้เหมือนกัน ส่วน squad 2นะครับ ยานนะครับ เป็น Mobile Suit Gundam tag ของ Mobile Suit Gundam นะ เพราะเพื่อมา buff ให้ Striker กับน้องมาชูนะฮะ แล้วก็ตัว support 2ตัวเป็นเซต้ากับคิวิเล่นะครับผม คนขับแนะนำเลเวลเยอะหน่อย เพื่อที่เขาจะได้ไม่ยิงวืดนะฮะ คิวิเล่นะฮะ skill นะครับผมแนะนำนะครับ skill 2 skill เนี่ยควรจะเลเวล5ทั้งคู่นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ไปฟาร์มมาก็จะมีแค่ Psycho Pressure skill เดียวนะ เพื่อเอามา buff damage ให้เจ้า ไซเกอร์ custom นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเซต้ากันดั้มนะครับ เซต้ากันดั้มเนี่ย ควรจะอัพ Arm Grenade Launcher กับ Hyper Mega Launcher ให้เต็มนะครับ2 skill นี้ถ้าเต็มเนี่ย ก็จะดีมาก แต่นี่คือ Arm Grenade Launcher ผมไม่เต็มไง ส่วน damage สำรองก็จะมี Double Zeta Gundam ตรงนี้เนี่ย ถ้าใครมี พวกชิกิ มี ชื่อว่าอะไรเนี่ย มีซาซาบิ มีชิกิ มีซาซาบิ ใช้ได้หมดครับ ตรงนี้ให้แต่เป็น damage ที่แรงๆเลยครับ แบบแรงๆเลยนะ และคนขับเนี่ย ผมแนะนำว่าให้คนใช้เป็นคนขับที่มี skill หลบ กับ skill เพิ่มระยะยิงจะดีมาก แต่ว่าผมไม่มีไง ก็ใช้อย่างนี้แหละ ทางนี้ก็เป็นน้องมาชูนะครับ ทีนี้ใน turn แรกเนี่ย เราจะต้อง ขยับเจ้า เซต้ากันดั้มนะครับ มาในตำแหน่งตรงนี้นะครับผม buff range buff attack burst นะครับ แล้วก็ยิงไปที่ ไซโคกันดั้มนะครับผม ตรงนี้เนี่ย ถ้ายิงไม่โดนผมแนะนำให้ retry แล้วยิงใหม่ไปเลยนะ ยิงไป เพื่อเติม damage เข้าไปนะครับ ให้เยอะที่สุด แล้วไซเคิล custom ครับ ก็จะมาตรงนี้ แล้วก็ใส่ sway ไว้นะครับผมใส่หลบหลีกไว้มาบนเซต้านะครับ แล้วก็กด standby ไว้ ตามด้วยน้องมาชูกับ น้องมาชูนี่มาสุดเลยนะ แล้วก็นำ double เซต้ามาไว้ใต้น้องมาชูนะครับ ต่อไปในส่วนของทีมแรกนะครับ เลกันดั้มนะครับให้เราเดินมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับผมแล้วกดแอบไว้ ECA buff หลบ แล้วก็ buff damage นะครับผม ถ้าเถิบขึ้นไป1ช่องแล้วกด standby ไว้นะฮะ ตัวแท้งเหมือนกันขึ้นไป2ช่อง ตัวแท้งขึ้นไป2ช่องนะครับ standby ไว้ DO 2ช่องนะครับ standby ไว้ กันดั้มนะครับ ไม่ให้ หลบให้มันไม่อยู่ในระยะยิงนะครับ ปึ๊บประมาณนี้ ทีนี้นะครับก็จะเข้ามายิงเรานะครับผม ให้เราใช้ เจ้าเลกันดั้มเนี่ย ยิง debuff ไปด้วยนะฮะ แล้วยิง debuff ไปตีไป62,000ตัวอะไรก็ได้ครับที่ทำ damage ได้60,000ขึ้นนะครับ มันถึงจะพอผ่านได้นะครับ 62,000ต่อไปข้างล่างเขาจะเข้ามาตีเราแล้วก็เนี่ย debuff เพิ่ม physical debuff เพิ่ม special ไปฮะ ก็จะต่อยไปปึ๊บปึ๊บตูม72,000ครับฮิตแรก ฮิตที่2นะครับ เนี่ยพอเลือดน้อยปุ๊บคอยดูนะขึ้นแสนเลย ตูม0ดาวแล้วเนี่ย1ดาวมี140,000อ่ะ130,000 140,000อ่ะต่อไปนะครับ ตรงนี้ กันปกตินะครับ แล้วก็ยิงไป26,000ที่มันเบาขนาดนี้เพราะว่ามันไม่มี debuff ลด def นะฮะ ทีนี้เนี่ยใน turn ที่2เนี่ยเราจะต้องค่อนข้างเป๊ะนะครับ turn ที่2เป็นต้นไปเนี่ยเราต้องค่อนข้างเป๊ะนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า เติม EN ให้ ECA ก่อนเดี๋ยวลืม เราต้องค่อนข้างเป๊ะนิดหนึ่งนะเพราะว่ามัน ผมจะพูดว่าไง มันค่อนข้างที่จะต้องเป๊ะนะ ไม่งั้น damage จะไม่พอเลยนะ ไม่พอแบบไม่พออ่ะ แล้วมันก็จะไม่ผ่านนะฮะ แล้วบางทีเนี่ยบอสแม่งหลบ บอสหลบก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะฮะ ผมโคตรจะเซ็งเลยเนี่ย บอสหลบก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะครับผม ขั้นแรกนะครับ เราเดิน เลกันดั้มนะครับ มาตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็เพิ่ม sway ไปนะครับผม เรายิงไปที่ไซโคกันดั้มก่อนนะครับ เพื่อ debuff เขา เหมือนเดิมนะครับ skill เดิมนะครับ เพิ่ม physical เพิ่ม special นะฮะ ตูม หลบได้ไม่เป็นไรหลบได้ ต่อไปนะครับ เรา double เซต้านะครับเรา buff ให้เรียบร้อย up range ถ้าไม่มี range buff หลบเนี่ยจะดีกว่าเยอะเลยครับ แล้วเราก็ยิงไปเลย ตรงนี้เนี่ยให้ใช้ skill support ไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่ม damage เติม damage เข้าไป เราต้องฆ่าควีนมันท่าให้ตายก่อนนะครับ double เซต้าแล้วก็เรียบร้อย ต่อไปนะครับ ในส่วนของ EC8 เราถอยมา1ช่องนะครับผมตามด้วยยิง skill EX ใส่ควีนมันท่านะครับ สังเกตนะว่าเขาจะไม่ตายต่อให้เราจะใช้นี่หรือไม่ใช้ก็ตาม เขาก็จะเหลือเลือดอยู่ดี ให้เราไม่ต้องช่วยเราเก็บ1ครั้งไว้เนี่ยไว้ยิงบิ๊กแซมนะครับ ยิงไปเลย ร้อยนะครับผม ต่อไปเนี่ยเรากันดั้มเนี่ย รับ damage เราดูระยะบิ๊กแซมนะครับ ยืนให้พ้นระยะบิ๊กแซมนะครับ เอากันดั้มมายืนตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ทีนี้เนี่ยต่อไปนะครับ ในส่วนของตรงนี้ควีนมันท่าเนี่ยเราเอาเจ้ามาชูตีไปตีเนี่ยตายแน่นอนเนาะเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยเราจะขยับเจ้า เซต้ากันดั้มเนี่ยมา บนสุดแล้วเดินขึ้นมาข้างบนสุดแล้วยิงไปที่ ไซโคกันดั้มครับอย่าลืมปิดช่วยด้วยนะครับผม เราจะเหลือหนึ่งครั้งไว้ยิงบิ๊กแซมนะไม่งั้น damage จะไม่พอฆ่าบิ๊กแซมนะครับผม ในส่วนของคิบิเล่เหมือนกันเราอยู่ตรงนี้ก็ได้หรือจะอยู่ตรงนี้ก็ได้แต่ผมแนะนำให้อยู่ตรงนี้นะครับ ยิงไปอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ไม่ต้องเปิดช่วยยิงไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับน้องมาชู รับ damage ให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ตีไปที่ควีนวันท่านะฮะ หนึ่งครั้งตาย ต่อไปแล้วก็มาตีที่เจ้าไซโคกันดั้มครับ buff หลบด้วยนะครับ ปิดช่วยเหมือนเดิมนะครับผม เราเดินมาตรงนี้ตีควีนวันท่าตายเนาะเราเดินลงมา บางทีผมไปเร็วนิดนึงนะฮะ ตีไปเลย ทีนี้เนี่ย ก็จะตายแล้วนะครับเราเอาไซเคิล custom มาซัดหน้าเขาได้เลย อันนี้ปิดช่วยแล้วโอเค สำคัญเนี่ยต่อไปคือ turn สุดท้ายเนี่ยถ้าซับเราสักตัวหนึ่งยิงวืดนะมันจะทำให้เราปิดคิวบอสไม่ได้เลยนะฮะ ทีนี้เราก็มาแอบนอกระยะของบิ๊กแซมนะเราดูว่าเครื่องหมายตกใจเนี่ยเราเข้าไปไม่ได้นะฮะมาแอบนอกระยะบิ๊กแซม ต่อไปเนี่ยบิ๊กแซมเขาก็จะเข้ามาตี EC8 เรานะครับแล้วเนี่ยเหลือ support ลบ def หนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็กันดั้มมาช่วยกัน แล้วก็เอา EC8 นะยิงไปหนึ่งครั้งนะฮะ ปึ๊บลด def ยิงไป 54,000 นะผมได้อยู่ ทีนี้ต่อไปเขาจะมายิงเราเราก็ต้อง defense นะถ้าเราไม่ defense เราตายนะฮะ defense ไป ใน turn สุดท้ายเนี่ยคือจะสำคัญมากนะครับ ก็คือเราจะต้องเดิน คิบิเล่ขึ้นมา เดินคิบิเล่ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ ตรงไหนก็ได้นะครับที่ทำให้ระยะ buff Special Weapon โดนถึงนะฮะ กด Standby ไว้นะครับผม ตามด้วยเซต้ากันดั้มนะฮะ เราเดินมาให้ถึงระยะให้ระยะยิงถึงบิ๊กแซมนะครับ แล้วก็ยิงไป เหมือนเดิมนะครับคิบิเล่ใช้ Special ปึ๊บทีนี้เนี่ยเขาก็ติด buff def กับ buff เพิ่ม damage special นะฮะ ไม่โดน ไม่เป็นไรนะฮะ อาจจะไม่ตายนะครับ วืดไปอย่างเงี้ย บางทีเขาก็จะไม่ตายนะครับ
もうやめろ。
ผมก็ต้องวัดดวงว่าเขาจะตายหรือเปล่า ยังโดน โดน โอเค ต่อไปนะครับ มาที่ Easy 8 ของเรานะฮะ เหลือยิงอีกหนึ่งครั้งนะครับ ยิงไปเลยครับ ตูม ตูม เอื้อ Easy 8 เราก็ ตาย นี้เนี่ย ต่อไปเนี่ย ไซเกอร์คาซอมเนี่ย คือทุกอย่างของเราแล้วครับ ตายไหมเนี่ย มันขึ้นว่าคิวแล้วบางทีมันไม่ตายตายนะครับผม โอเค ถ้าเราไม่ตาย ถ้าไม่ตายเนี่ย ให้เริ่มใหม่เลยครับ เพราะว่าบางทีที่เขาไม่ตายเนี่ย เพราะว่า sup บางตัวเราเนี่ยยิงติด debuff ไม่ติดนะครับ อย่างเช่น ตรงนี้เนี่ย ถ้ายิงคิบิเล่ยิงไม่ติด debuff เนี่ย ไม่ตายนะครับ ผมลองแล้วมันไม่ตายนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยต้องให้มี debuff ของคิบิเล่นะครับผมก็ตีไปก็ตายผ่านเรียบร้อยนะฮะ ไปเลย
これ以上はやらせない。この刀にかけて。
ผมไม่เคยดูเลยนะ <laughs> ผมไม่เคยดูไอ้แอนิเมชันเขาเลย ผมก็เลยลองดูซะหน่อย
仁義は通す。
เฮ้ย มันก็เท่ดีนะ
僕が必ずマシな世界を作る。
โอ้ม
剣家一子相伝奥義空合小帝。
ที่ผมจะบอกอ่ะ คือจริงๆ พวกนี้เนี่ย มันใช้แทนกันได้หมดนะ ในทีมหนึ่งเนี่ย ใช้อะไรแทนไปก็ได้นะครับ เพราะ debuff หลักในทีมหนึ่งของเรา มันมีแค่ลด def ใช่ไหม เราใช้เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็น UR หรือ S Gundam ก็ได้นะฮะ แต่ทีม2เนี่ย เราก็ต้องดูว่าเราจะใช้อะไรนะครับ ทีม2ถ้าเราใช้ยูนิคอร์นเนี่ย ยูนิคอร์นเขาจะเป็น beam physical ใช่ไหมครับ เราก็จะต้องหา support ที่เป็น debuff ลด beam มาช่วยนะฮะ แทนที่คิบิเล่นะครับผม แทนที่คิบิเล่ แต่ถ้าเป็นคอร์สโบนอย่างเงี้ย ถ้าทีม2ข้างล่างนะ เราใช้เป็นคอร์สโบนอย่างเงี้ย ของเขาเป็น beam physical เหมือนกันนะครับ เราก็จะต้องหาตัวที่ ยิงลดยิงเพิ่ม damage beam ให้เราที่เป็น SSR หรือใครมีพวก SSI UR ที่เป็น support เนี่ยก็จะดีเลยครับUR ที่เป็น support นะครับ ในตู้นะครับ ที่ใช้ได้นะ ที่เอามาใช้ combo นะครับไม่มีฟินิกซ์ละหนึ่งตัว ฟินิกซ์เนี่ยเป็นตัว buff ที่ดีมากนะแถมใช้ได้สองจักรวาลนะครับทั้ง UC ทั้ง Alternative นะครับ นี่ครับ buff เขาเนี่ย มีทั้ง beam มีทั้ง physical นะครับ ก็คือฟินิกซ์ตัวเดียวเนี่ย เอามาลด debuff ได้ 2 อย่างเลย แล้วก็แค่หา sup ที่ยิงลด def มา คือทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ นี่เป็น line up ที่ผมใช้ตามตัวที่ผมมีนะครับ เพื่อผ่านนะครับผม เพื่อนๆที่มี line up ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะใช้วิธีที่แตกต่างกัน แต่อาจจะเดินเหมือนกันก็ได้นะครับ อย่างเช่น เพื่อนๆไม่มี Striker Custom เพื่อนๆมี ยูนิคอร์นใช่ไหม เจ้ายูนิคอร์น เป็นเจ้ายูนิโอ้ยถ้าเป็นเจ้ายูนิคอร์นเนาะ มันดูยังไงวะเนี่ย ตรงนี้ปะ ถ้าเป็นเจ้ายูนิคอร์นเนาะ เนี่ย ถ้าเป็นเจ้ายูนิคอร์นเนี่ย EX ของเขาเนี่ย มันจะเป็น beam กับ special นะครับ ก็คือเราก็จะใช้ Double Zeta ใช้เซต้าไม่ได้เราก็จะต้องไปหา ตัวอื่นมาที่มี buff beam มาด้วย ติดมาด้วยครับ buff ลด def อย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็น0ดาวเนี่ย เราต้องค่อนข้างพึ่ง buff ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ level skill นะครับ level skill ของ support ยิ่งเยอะเนี่ยก็จะยิ่งดีนะครับผม ก็เป็นยังไงบ้างครับ ก็ นี่ก็คือวิธีผ่านของผมนะ เท่าที่ผมพยายามนะ ผมก็เล่นมา 2-3 วันแล้วกว่าจะหาวิธีผ่านในแบบของตัวเองได้นะครับผมสำหรับใครที่มี line up คล้ายๆผมนะ ปั้นตัวคล้ายๆกัน สามารถทำตามได้เลยนะ ผ่านแน่นอนนะครับผม หรือ ใครมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับ ก็นำมาแนะนำกันได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับผม ผมเหนื่อยมากเพราะว่าผมอัดหลายครั้งมากกว่าจะผ่าน เพราะว่าบางทีเนี่ย มัน sup เรายิงไม่โดน พอ sup เรายิงไม่โดนแท้งไอ้ บอสไม่ติด debuff เนี่ย ไม่ตายนะครับบิ๊กแซมไซเกอร์ custom ไปตีไม่ตายนะฮะ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กด subscribe ด้วยก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจว่าคลิปนี้ผมเหนื่อยจริงผมอัดคลิปนี้คลิปเดียวนะตั้งแต่ 4 ทุ่มอ่ะ ตอนนี้จะตี 1แล้วอ่ะ คือ อัดใหม่ เพราะว่ามันไม่ผ่าน บางทีผมก็เล่นพลาดเองด้วยนะครับ บางทีผมเดินพลาดไปใช้ skill เลกันดั้มไปก่อน2ครั้งไม่มี skill debuff ไม่มีอะไรมา buff debuff บิ๊กแซมนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ผมก็เดินพลาดเองนะครับผมก็ผิดพลาดประการใดติชมกันได้ หรือผมเรียกชื่อตัวละครไหนผิดอะไรอย่างนี้เพราะว่าผม ดูกันดั้มเนี่ยเพื่อความสนุกอย่างเดียวนะครับผมภาคไหนเครียดมากผมก็ไม่ได้ดูนะครับ ก็ถ้าชอบก็ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะคลิปนี้เหนื่อยจริงครับ ไม่ไหว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝันดีครับผม